วันนี้นะครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับชาวคูโบต้านะครับวันนี้นะครับจะมานำเสนอนะครับรถขุดนะครับที่มีความคล่องตัวสูงนะครับใน ขนาดสามตันนะครับของคูโบต้า รถขุดรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวจะ แนะนำในช่วงต่อไปนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรมีความพิเศษอย่างไรบ้างนะครับ นะครับรถรุ่นนี้นะครับเหมาะนะครับสำหรับ งาน รับจ้างนะครับ ในส่วนของนะครับงาน รับเหมาก่อสร้างนะครับ เช่นขุดท่อประปา ขุด footing นะครับ แล้วก็ การรื้อถอนทำลายนะครับ การนะครับขุดฐานวางโครงสร้างนะครับ ขุดบ่อเกลอะนะครับ เป็นรถที่ สามารถใช้ในงาน ก่อสร้างนะครับที่ลงตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นงานรื้อถอนนะครับงานตักเศษวัสดุ นะครับ งานขุดเจาะรั้วบ้านนะครับรั้วเสานะครับงานเคลียริ่งพื้นที่นะครับเป็นรถที่มีความคล่องตัวสูงนะครับขนาดรถนะครับก็พอเหมาะนะครับ และที่สำคัญนะครับรถ ขุดคูโบต้านะครับก็สามารถใช้ในงานเกษตรกรรม นะครับร่วมไปด้วยนะครับเช่นนะครับการ ขุดนะครับ ตอยางนะครับป้านโคกทุเรียนนะครับ เป็นรถขุดที่ สมบุกสมบันนะครับเหมาะสมนะครับ ในงานเกษตรกรรมก็มีอยู่หลายแบบนะครับ อย่างเช่นตัดคันทัวนะครับ ขุดหลุมปลูกปาล์มน้ำมันนะครับ หรืองานในส่วนของการทำไม้ยางพารานะครับการคีบนะครับไม้ยางพาราขึ้นรถบรรทุกหรือรถเทรลเลอร์นะครับจะ เกิดความรวดเร็วนะครับและ ประหยัดเวลานะครับในการทำงานนะครับลดแรงงานคนนะครับ ไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการเคลื่อนย้ายไม้ยางพารานะครับขึ้นรถบรรทุก นะครับต่อไปเราก็มาดูกันนะครับว่ารถรุ่นดังกล่าวนะครับที่เหมาะสมสำหรับงาน ก่อสร้างและเกษตรกรรมนะครับเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ รถรุ่นที่ว่านะครับเป็นรถขุดคูโบต้านะครับขนาดสามตันนะครับรุ่นชื่อรุ่นนะครับ kx เก้าสิบเอ็ด สาม เอส เอ็กซ์ นะครับ เอ ซี นะครับเป็น รถที่มีความ สวยงามนะครับแล้วก็กระทัดรัดนะครับ ซึ่งเราสามารถนะครับใช้นะครับรถบรรทุกหกล้อในการเคลื่อนย้ายหรือนะครับต่อนะครับตัวเทรลเลอร์นะครับลากกับรถกระบะนะครับได้นะครับทำให้นะครับประหยัด นะครับต้นทุนนะครับในการเคลื่อนย้ายนะครับสามารถนะครับรับงาน นะครับ ใน ราคาที่ไม่มาก นะครับ และด้วยนะครับการออกแบบดีไซน์นะครับที่สวยนะครับแล้วก็ ดูแล้วนะครับทำให้ รูปลักษณ์ของรถคันดังกล่าวนะครับติดตานะครับผู้ใช้เป็นจำนวนมากนะครับในประเทศไทยณ ปัจจุบันนี้และเป็น รถขุดขนาดเล็กนะครับที่ขายยอดสูงสุดนะครับใน โลกนะครับหรือ จัดอันดับว่าเป็นที่หนึ่งของโลกนะครับในรถ ขุดคูโบต้านะครับขนาดแปดตันลงมาคุณลักษณะเด่นของรถรุ่นนี้นะครับห้องโดยสารนะครับเป็นระบบ Air Condition นะครับ นะครับเป็นระบบปิดนะครับ ติดตั้ง Air Condition มาให้สำหรับผู้ขับขี่ได้ สบายนะครับในการทำงานไม่ว่าในภาวะที่ฝนตกแดดออกหรืออากาศร้อนนะครับและเดี๋ยวเรามาดูนะครับภายในกันนะครับว่า สวยงาม หรูหราขนาดไหนนะครับสำหรับรถขุดรุ่นนี้ คันควบคุม control นะครับเป็นแบบจอยนะครับจะอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาของผู้ขับขี่นะครับ บริเวณหลัง